ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงและน้องปรางสุบนี่บีบี
มีฉันด้ว
ใช่แล้วก็พี่แป้ง zbing ด้วยนะคะครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเล่น
ย ว้า ว
Dress to Impress กันนะคะ ซึ่งธีมที่เรามานั่งคุยกัน เรามานั่งคัดเลือกกันในวันนี้ สรุปแล้วธีมที่เราชอบที่สุดนั่นก็คือธีมเซเลอร์มู
เซเลอร์มูน
น ครั้งนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองค่ะปิ๊ปิ๊
ใช่ ฉันทำโทษแกเองค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเซเลอร์มูนเนี่ยจะออกมาจึ้งขนาดไหน แต่ว่า คือต้องบอกว่าคำว่าเซเลอร์มูนธีมเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแค่เซเลอร์มูนอย่างเดียวนะ คุณจะเป็นเมอร์คิวรีก็ได้จูปิเตอร์ก็ได้ หรือว่ายูเรนัสก็ได้ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้
วีนัสก็ได
เอ้อ เป็นได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าห้องนี้เขาจะแต่งกันได้แบบอลังการงานสร้างขนาดไหนทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยยาฮ
เย้
โอ้ฉันพร้อมแล้ว
ูฉันขอจอเซเลอร์มูนนะ ห้ามเป็น ห้ามเป็น ห้ามเป็น
อ่าฉันจะเป็นอ่า
อ่ะงั้นฉันจะเป็นพ่อของเซเลอร์มูนละกัน
พ่อของเซเลอร์มูนคือใคร
อันฉันเป็น เป็นป้าข้างบ้านของเซเลอร์มูนก็ได้อะ
อ่ะได้ สวัสดีค่ะคุณป้า
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
มาแล้วดีนะฉันทำสีผิวไปก่อนไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนสีผิวใหม่ แต่ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตไปทำผมก่อนนะคะ
ปึ๊บขออนุญาตปรืด ขอเดินเลย
เฮ้ยทำผมก่อนเลยเหรอฉันเปลี่ยนสีผิวก่อนก็ได้
ใช่ฉันต้องทำผมก่อนไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่สวยเนาะ
ว้า ว
อืมฉันว่าฉันจะเป็นสิ่งที่สีฟ้า
คือด้วยความที่มันเป็นอะไรก็ได้อะเนาะ
ใช่เฮ้ยแต่ว่าทรงผมหายากเกิน เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อ
แข่งกับเวลาตอนนี้ต้องแข่งกับเวลา
ืม
เอ๊ะ
ปางเธอจะเป็นอะไรหรอเธอบอกฉันได้หรือเปล่า
เอาจะเป็นเมอร์คิวรีน่ะเมอร์คิวรีเพราะว่าหมอดูบอกว่าช่วงนี้ฉันถูกกับสีฟ้าน่ะ
อ๋อเหรอ
มาอ้อหรอ นี่แกล้อหลอกฉันละ
อ๋อเหรอฮะ
มันช่วยใช่ไหม
อืม
สิ่งที่หมอดูบอกนี่คือช่วยใช่ไหม
เอาล่ะ
เอา yes อะ
ไปละจ้า
ตอนนี้คือฉันบอกเลยนะว่าฉันจะต้องเป็นอันดับหนึ่งของ Dress to Impress Team เซเลอร์มูนนี้ให้ได้เลย
แต่แรงฉันอัพแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะเป็นอันดับหนึ่งอ่ะก็คือยากหน่อยเนาะ
ไม่ฉันแอบแต่งหน้าไว้แล้วด้วยฉันบอกก่อนเลย
เอ้ยขี้โกง
เฮ้ยพวกนี้มัน
นะว่าฉันดี
อ่ะ
แอบอะโกงเกินโกงเก
โกงอยู่แล้วเพราะ
เออ
ิน
ว่าเวลามันน้อยแล้วก็เราต้องแต่งอย่างเจ้มจนไง แล้วจะบอกว่าฉันเดินเร็วโคตรแค่นั้นแหละ
เอาล่ะ
ฉันเดินเร็วบ้าง ปรึด
ขอขอคิดก่อนนะ
เร็วไปก็เท่านั้นแหละพวกเธอ
ถ้าเมอร์คิวรีจะเป็นยังไง เธอเดินช้าละสิ
มาก
แต่งไม่ทันแน่
จะเริ่มแต่งหน้าแล้ว
ซึมแล้วตอนนี้ซึมซึม
รอแป๊บ
อันนี้ดีกว่า
เฮ้ยฉันไปแต่งหน้าดีกว่านะหล่ะลา
อุ้ยรีบรีบ
ชุดมันอาจจะต้องเป็น
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เกิน
สี
เดินเร็ว The Flash มากเมื่อกี้ใช่หรือใครไม่รู้ The Flash มาก
ไอ้ปางไง
ไม่ใช่ยืนแต่งตัวอยู่เลย
ใช่หรือเปล่าคะน้องปลาง
ใช่สิคะ
คือห้องห้องนี้เขาแบบว่ามันต้องแบบแข่งขันกันนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นมันมันยอมกันไม่ได้ไง
ก็ถูกยอมกันไม่ได้คือแบบแต่ก็ต้องพูดไปเรื่อยๆนะ
อืม ไม่
ห้ามมี
อ่ะ
กินกันไม่กินกัน
คนเงียบห้ามเม้ม
<laughs> ฉันเมมไม่ได้เหรอ ฉันต้องการเมม
ไม่ได้
เปลี่ยนสีตอนนี้กำลังเริ่มอยู่ในส่วนของการเปลี่ยนสีชุดละค่ะ
ต้องทำอะไรต่ออ้าตายแล้ว บอกเลยนะว่า
เฮ้ยเปลี่ยนสีชุดแล้วเหรอปางเวอร์เกิน
เรียบร้อยค่ะเปลี่ยนสีชุดเรียบร้อย
เข้าห้อง วีไอพี ก่อนเลย ขออนุญาต
อืมไปค่ะไปค่ะ อ๋อ มันต้องมีที่คาด
Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh ตอนนี้ถึงเวลา
หัวที่คาดหัวที่คาด หัว อ้าสามนาทีสามนาที
ไม่ได้ค่ะคุณน้า
เฮ้ยสามนาทีแล้วเหรอ
ไม่ได้นะคะคุณน้า
โอ้ยอย่างนี้สวยอะเลิศเกินเลิศเกินกับคุณนะว้ายเลิศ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 
ฉันก็สวยได้เหมือนกัน
อ่า
ไป
ว้าย
เซเลอร์มูน อุ๊ย ผมเสร็จแล้วสิ
ยาฮ
แล้วยังไงตู่อ อ่ะ ฉันต้องไปไหนต่อ
โอ้ยผมทรงนี้ไม่ work ผมทรงนี้ไม่ work ต้องเปลี่ยนผมใหม่ต้องเปลี่ยนผมใหม
ร้อนมากค่ะคุณ
เอ
่
น้า ล่าสุดนี้
อฉันขอคิดก่อนวายเลิศเกิน
เฮ้ยสามนาทีครับตอนนี้คุณเวลาอยู่สามนาทีนะครับ
ฉันต้องการเพิ่มเวลาค่ะ
สร้อยสร้อย
คุณผู้ชม
คุณต้องการเพิ่มเวลาเหรอคะ
ใช่ค่ะ ฉันต้องการเพิ่มเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเพิ่มให้ค่ะฉันเพิ่มให้สักครู่นะคะฉันกำลังจะเพิ่ม
ฉันอาจจะ
โอ้ยเวลามันก็ยังเวลามันก็ยังได้อยู่ปางโหพวกเธอ
ไม่ทัน
เพิ่มแล้ว
นี่
ฉันเพิ่มไปแล้ว
เพิ่มหนึ่งนาทีเนี่ยนะพระเจ้า
เฮ้ย <laughs>
อ่ะมันมันมันเพิ่มได้แค่หนึ่งนาทีไง
กระต่อยหนึ่ง
เอาก็ต่อยหนึ่งก็เป็นเวลาเด้อ
เออ อันนี้ก็จริง
อ๋อมันมันมันก็สำคัญเด้อสำคัญต่อชีวิตเด้อ
ไปแล้ว ฉันไปหาของอย่างอื่นก่อนดีกว่า
โหทรงผมทรงนี้คือเรียบแปลมเบอร์
ไม่ได้แล้วฉัน
เออ
ฉันเสียเวลาไปเยอะมาก คือฉันหาแขนฟูของฉันไม่เจอ ประเด็นคือแขนฟูอยู่ไหนจ๊ะ
แขนฟูอยู่ห้องวีป่ะ
นี่ปะ
กำลังมาดู โอ๊ย ตายแล้ว
ถ้าไม่เจอ
โอ้โหต้องบอกว่าคนในห้องนี้คือแบบเขาอลังการมากนะ
เอาแขนนี้ไปก่อนละกัน จริง
ฉันเห็นเขาแต่งตัวแต่ละคนนี่คือแบบอลังเวอร์
ฉันไม่ยอมหรอกนะ
ด้านล่างเป็นสีฟ้า
โอเค
ไม่มีใครยอมใครทั้งนั้น
มันยอมกันไม่ได้อะ ของแบบเนี้ยคือจะบอกว่า
ฉันว่าต้องไปกลิตเตอร์ดีกว่า
การเป็นเซเลอร์มูนอะ มันคือความฝันอันวัยแบบที่เป็นวัยเด็กของเราไง เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาเป็นเซเลอร์มูนที่สวยกว่าเราก็พูดตรงๆว่าเราไม่ยอมนะคะ
เซเลอร์มูนเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดตอนเนี้ย
เฮ้ย
เออ มันไม่คิดจะเป็นอย่างอื่นกันเลยเหรอ
ข้างนอกเนี้ยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
คือเขาไม่คิดจะเป็นอย่างอื่นกันเลยเหรอคะ
เขาก็เป็นอย่างอื่นได้แหละแต่ Jubjang เป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอฮ่า
ไม่ได้ค่ะ ฉันต้องเป็นเซเลอร์มูนค่ะ เท่านั้น
เธออะกักเธอกักชาวบ้าน
เอาละ
ไม่ได้
จริง
โอ้โห เซเลอร์มูนเต็มจริง ไม่มีใครเป็นอย่างอื่นเลย จริงๆแล้วแบบ
ทุกคนแบบ search ไงเอ้ยเซเลอร์มูนคืออะไรคะแล้วก็รู้เลยอันนี้จบ
คุณสามารถเป็นอย่างอื่นได้นะคะ คุณผู้ชม
จบปึ้ง
เป็นแล้วค่ะเป็นค่ะสวยมาก
เหลือเวลาอีกหนึ่งเกือบสองนาทีนะคะผมท่านผู้ช
ฉันว่าฉันฉันว่าฉันพอได้ละตอนนี้คือฉันเริ่มเก็บรายละเอียดแบบส่วนใหญ่ละค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้แล้วตอนนี้
ม
แขนฟูอะฉันยังหาแขนฟูของฉันไม่เจอเลย
อ่าขายฟูข้างนอก
เอ้ยเจอแล้ว
ขอฉันค่อนข้างสบายตัวเนาะปังเนาะ
หรือเปล่า จริงสบายตัวละอ่า
อือหือ
สบาย
อือหือ ฉันว่าฉันสวยสุด ในห้องนี้ไม่มีใครสวยสู้ฉันได้ ฉันเป็นเซเลอร์มูนที่
โอ้ยเวอร์เวอร์มากเวอร์มาก
โดดเด่นที่สุด โทษทีนะเพื่อน ฮ่า
ปังฉันว่าเขาพูดเกินจริงนะเอาตรงๆ
จริง
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
บางครั้งการพูดเกินจริง
โอ้ยสวยมากสวยมาก
หมายถึงฉันใช่ไหมล่ะ
อ่าไม่เห็นของจุ๊บแจงเลย
นี่เลิศเลิศนี่ว้าย
เอา
สวยมากค่ะคุณน้าเวอร์มาก
ว่าไงจ๋า <laughs>
สี่สิบวิค่ะสี่สิบวิสุดท้าย
สี่สิบวิสุดท้ายกับการแต่งตัวเป็นธีมเซเลอร์มูนเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะกำลังคิดอยู่ว่าจะตกแต่งอะไรเพิ่มดีแต่ไม่ตกแต่งดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันอุ้ยเหลือยี่สิบวิสุดท้ายไม่ทำอะไรมั่วดีกว่า
เอาละค่ะ
<laughs> ฉัน ฉันมีเขากวางอ่ะ
นี่
ฉัน ฉันเป็นเซเลอร์มูนที่มีเขากวาง คือมันไม่มีอะไรที่แบบว่ามัน มันมาทำตรงหน้าผากได้เหมือนมากกว่านี้อีกแล้วอ่ะ
อยากได้ย้อยละสิอยากได้ย้อยฉัน
ได้อยู่ข้าง
ใช่ฉันอยากได้ย้อย
รู้นะฉันรู้ว่า
นอก
ฉันไม่ทันแล้ว
แกอยากได้ย้อย
มันอยู่ข้างนอก
ไม่ทันแล้วไอ้ปาฉันมีเขา ฉันเป็นเซเลอร์มูนที่มีเขา
นี่อยู่ข้างนี้ มันอยู่ตรงนี้
แต่ต้องออกแล้ว
ว้าย
<laughs> ไม่เป็นไร
เย
เราจะมาดูกันนะคะว่าใค้รจะเป็นเซเลอร์ อุ้ย
อุ๊ย
สวยนะเนี่ย
อุ๊ยเซนสวยมาก
แต่ฉัน
ขนตาแบบอื้อหือเอาไป
เลิ
โอ้โหคนนี้
ห้าคะแนน
เลิศว่ะ
ศ
เอาไปห้าคะแนน
คนนี้เลิศฉันชอบ คนนี้สวยจริง
อ่ะอ่ะอ่ะฉันให้ ฉันให้อุ้ยแล้วดูหน้าดิ
ฉันเป็นเซเลอร์มูนค่ะ ฉันจะเป็นเซเลอร์มูนนะคะจุ๊บ
อุ้ยแต่ว่าผมฉันมันเหมือนกว่าปะ คนนี้มันยังผมไม่เหมือนเท่าฉันนะเว้ย
อ๋อแต่ของแกได้ ผมผมแกสีสดกว่าต้องพูด
เออ
เจ๋งเฮ้ย
อย่างนี้
อุ้ยคนนี้ไม่ได้
คนต่อไป cover
คนนี้ไม่ได้
อุ้ย
cover
หน้าฝรั่งมากอ่ะ
คนนี้ไม่มีโบอ่ะ ฉันไม่ชอบอ่ะ คือมันต้องเป็นโบใหญ่ตัวหน้าอกเข้าใจปะ
อืม
คนนี้ไม่ได้ ฉันไม่ชอบ
คือฉันเป็นเซเลอร์มูนค่ะแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าเซเลอร์มูนของฉันมันจะแบบโดดเด่นกว่าคนอื่นหรือเปล่าคะจุ๊บ
อ๋อไม่ค่ะ ฉันโดดเด่นกว่า
อืม เหมือนเชลิดเดอร์
เออ อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้จะไม่ชอบจริง
อ่าแนวแนวเชียร์ลีดเดอร์
คือโบมันใหญ่ได้มากกว่านี้ เข้าใจ อ๋อ ฮะ
อุ๊ย
ใครนะ
ฉันเป็นป้าของเซเลอร์มูนค่ะคนต่อไป
<laughs> โอ้
<gasps>
เฮ้ยเซเลอร์มูนแบบยังกี้แบบสาว
โห
อืม
แกวเวอร์
<laughs> คนที่ฉันชอบจะได้สองคะแนน <chuckles> เอาไม่โพสต์ด้วย อ่ะโพสต์นิดหน่อย
พอดีฉันเป็นเซเลอร์มูนแบบยุคปัจจุบันนะคะออกแนวแบบเหมือนคล้ายๆชุดนักเรียนไทยอยู่นะคล้ายๆ
อืม
กระโปรงได้อยู่
แม่สาวพาณิชย์
<laughs>
<laughs> ได้อยู่
ต่อมา อุ๊ยคนนี้ก็สวย
อุ้ยคนนี้น่ารัก
โอ้ย
นะ
ซีซี่คนนี้สวยแต่ว่าสีผมอาจจะยังไม่ได้เซเลอร์มูนเท่าไหร่เอาไปสี่คะแนนพอ
สอง ฉันให้สองแล้วกัน ไม่ชอบไม่ชอบ
ฉันไม่ชอบหน้าผาก
เฮ้ย
ที่โบซีดอะ
เขา
โบเขาซีดมาก
เออพอดีมันเลือกไม่ทันนะคะ
อืม ค่ะ ก็เอาไปสองคะแนนแล้วกันเนาะ ของเงี้ยมันต้องรีบไง
ต่อไป
โอ๊
ว้าย
ตายแล้ว
ย
ว้าย คนนี้เขามีการถือพินด้วยอะ
ดูไม่ฉันจะทำให้มือเป็นอย่างนั้นไง
เอ้ยเอ้ยเอาไปห้าคะแนนโอ๊ยโอ๊ยลอยด้วยโอ๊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 ยตีลังกากลับหลัง
อุ๊ย
ทำไมออก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ่ะอ่ะโพสนิดหน่อย อ่ะ อือหือ ฉันสวยไหมคะ
อุ๊ยคนนี้แรงเนาะ คนนี้แรงมากเลยอะสีผมเขาก็เหมือนแล้ว
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะ
เอ้ย
ก็เหมือน
ลงทันแกเอง
คนนี้คนนี้สีทุกอย่างคล้ายหมดเลยเหมือนมากเหมือนมาก
จริงจริงจริง
<laughs> โหย
คนต่อไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เป็นคนเดียวที่ไม่ใช่เซเลอร์มูนนะ เซเลอร์อะไรคะคุณปราง
จริงจ้ะ ไม่ใช่เซเลอร์นะคะ คนนี้เขาคือ
เอาคุณโพสต์หน่อยสิคะ
เมอร์คิวรี
เออเซเลอร์โมคิวรี่ไง
ใช่แล้วค่ะ เป็นเมอร์คิวรี่ค่ะ
สวยค่ะ ชอบค่ะ คนนี้สวยมากค่ะ เอาไปเลยห้าคะแนน อยากเห็นคนต่อไปจังเลย หุ้ย
ว้าย
ลูน่า
อื
ว้าย ท่ายั่วมากค่ะ
มอ้า
ว้าย
<laughs>
ว
เลิศเกินค่ะ
สวยมากค่ะ
อืม โอ้
ว้ายห้าคะแนนเอาไปเลย
ม่วงม่วงโอ้โห
<laughs>
เหมียวค่ะ
โอ้ จะไม่ได้รับไปเลยหนึ่งห่อ
อุ๊ย
คนต่อไปครับสเล
ถือมาจริง
ย์อุ้ยเขาถือแมวมาด้วยอ่ะ
เฮ้ย ฉันชอบนะคนนี้เอาไปสาม
เขาถือมาแต่เขาแต่งหน้าจัดไป
อาใช้สี่คะแนน
ยังไม่เหมือนเท่าไหร่เอาไปสามก่อนแล้วกัน แล้วคือตอนนี้ดอก
อุซากิ
ฉันชอบตรงเขาไม่มีจมูกเขาดูเมะดีเขาดูเมะเมะ
ดอกไม้ ดอกไม้คือทิ่มตาหมดแล้ว
นี่เขาบอกว่าเขาชื่ออุซางินะคะ
อื ม อุซางิ
อ่ะ
อ่า
อันคนนี้เพิ่งเข้าเพิ่งเข้าค่ะแต่งไม่ทัน
อันนี้เซเลอร์มูนตอนแก้ผ้านะคะคนนี้เอาไปหนึ่งคะแนนพอ
ตอนแปลงร่าง นี่คือตอนแปลงร่างตอนแสงวาบ
<laughs>
<laughs>
ฉันไม่รู้ค่ะหมดหรือยังครับหมดหรือยังครับ
ว้ายขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ
ฉันได้ที่สามฉันสวยมากเลยนะ
<laughs>
เฮ้ยฉันได้ที่สี่นะแกฉันยังไม่ขึ้นแท่นนะ
ไปยืนถ่ายรูปสิ ทุกคนไปยืนถ่ายรูปตัวนี้สิฉันชอบมากเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะไปสิไปสิถ่ายรูปสิ
ไหนคะตรงไหนคะฉันขอเป็น number one แล้วกันนะคะนี่
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ เออ
เอาตรงไหน
มา
ตอนนี้
ล่ะ
ถ่ายรูปเลย
อ๋อ ตอนนี้มี green screen ด้วยค่ะ ไหนขอปรับสีสิคะ
ไหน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 
นี่
ไหนคะเนี่ย
ขอ
ค่ะ
ไหนคะเนี่
ขอซ่อน
ตรงสวนค่ะ
ย
ข้างหลังเลยค่ะ เดินออกมาค่ะ คือจะบอกว่าการเป็นเซเลอร์มูนของเรานั้นที่เรามาเล่นธีมนี้เนี่ย เราสามารถเป็นตัวอื่นได้ด้วยนะคะ อย่างที่จุ๊บแจงเป็นอยู่นี้ อันนี้คือเซเลอร์มาค่ะ
สวัสดีจ้าเราชื่อวีนัส
สวยมาก คือ character มันค่อนข้างชัดเจนนะคะทุกคน เพราะว่าเซเลอร์มาก็คือแบบนี้เลยนะคะ สีแบบนี้เลย ส่วนวีนัสก็คือเป็นสีแบบนี้เหมือนกันนะคะ น่ารักมาก แต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เราสามารถเป็นอีกตัวหนึ่งได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือเซเลอร์จูปิเตอร์นั่นเองค่ะ แล้วบอกเลยนะคะว่าจูปิเตอร์เนี่ยตอนเด็กแจงชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะแต่งให้ดูว่าจะออกมาได้สวยและเหมือนขนาดไหนนะคะทุกคน เป็นไง มันสวยไหมเซเลอร์จูปิเตอร์ อุ๊ยหน้ากากไทซิโด สวยนะเนี่ย
ก็ความผู้ชายอ่ะผู้ชายมันมีชุดน้อยไงก็เลยเป็นหน้ากากไทซิโดแบบผู้หญิงไปเลยสิคะ
ก็เข้าใจอยู่ก็เข้าใจอยู่ไม่เป็นไรยังไงก็เหมือนอยู่ดีนะ
สับสับ
คือจะบอกว่าสำหรับ Dress to Impress เนี่ยเราสามารถตกแต่งได้แบบหลายอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะจินตนาการเลยว่าอยากจินตนาการแต่งเป็นตัวอะไรธีมอะไร เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูธีมอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแจงเนี่ยจะมาแต่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ บอกเลยว่าอลังการงานสร้างแน่นอน ก็เอาเป็นว่านะคะในครั้งนี้เนี่ยเราก็มาเป็นธีมเซเลอร์มูนที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบให้เราเล่นแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้จุ๊บแจงพี่แป้งแล้วก็น้องปาคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวยมา
ย
ก